ครับกล่าวสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี FC ร้านพิเนตออดิโอทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 16 เดือน กันยายนนะครับ2565นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมในส่วนของตู้เบสนะครับเบส 18 นิ้วพร้อมดอกนะครับราคาถูกๆราคาบ้านๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจใน ตู้เจบินนะครับเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ18 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ตู้พร้อมดอกนะครับมีอยู่เข้ามาอยู่ 10 ดอกนะครับ10 ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ถูกๆนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้ใบละ 1,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพร้อมไม้อัด 20 มิลนะครับฟิลเตอร์ผ้านะครับสเปคคอนด้านหลังนะครับสวยๆนะครับใบละ 1,500 บาทพร้อมดอกทุกใบนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ